สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ POLICE TALK ค่ะวันนี้อยู่กับดิฉันนะคะพิมรดาทิติกรธนานุรักษ์ค่ะเรามีนัดกันเป็นประจำทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ 10:30 น.ถึงเวลา 11 น.นะคะทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่รับชมรายการของเรานะคะต้องบอกว่าแขกรับเชิญวันนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีค่ะถ้ามีการรับชมข่าวสารกันอยู่เนี่ยนะคะก็จะต้องบอกว่าโอ้โหคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ดูรายการของเราอยู่สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ค่ะทาง YouTube Channel ค่ะ Police TV by uci media นะคะเข้าไปกดติดกระดิ่งแล้วก็ Subscribe เอาไว้ได้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะฝากคุณผู้ชมกดไลค์นะคะแฟนเพจ Facebook ของเราให้หน่อยนะคะทางแฟนเพจ Police TV by uci media นะคะเราจะมีการนำข่าวสารค่ะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันในทุกๆวันด้วยค่ะและวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะต้องบอกว่าเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นประเด็นที่ร้อนแรงไม่พ้นแต่ละวันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่นะคะข่าวที่ออกมาเนี่ยมักจะออกมาในแง่มุมที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรหรือว่าออกมาเนี่ยในเชิงลบซะมากกว่าซึ่งสถาบัน ต่างๆเนี่ยนะคะก็นำไปสำรวจกับประชาชนซึ่งเสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะบอกว่าประชาชนยังไม่ค่อยเชื่อมั่นหรือว่ามั่นใจในเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรามากนักนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันแล้วก็แขกรับเชิญคนพิเศษค่ะที่อยู่กับดิฉันในตอนนี้นะคะก็คือพันตำรวจโทเทพไชยชาญบุตรค่ะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งวันนี้ค่ะแนนขออนุญาตเรียกว่าพี่เดฟนะคะพี่เดฟอยู่ในรายการกับแนนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอนครับสวัสดีครับ
ดีใจมากเลยค่ะวันนี้ที่ได้เจอพี่เดฟที่นี่แล้วก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่เดฟด้วยนะคะแล้วก็
เป็นเกียรติยิ่งครับ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าประเด็นที่เราจะพูดคุยกันเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรงนะคะเกี่ยวกับการทำงานการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งต้องบอกว่าการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะต้องใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนแล้วส่วนใหญ่เนี่ยข่าวที่ออกมาก็จะอยู่ในภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีคือประชาชนอาจจะมองเป็นแง่ลบอันนี้อยากให้พี่เดฟมีการพูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านในเรื่องของภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่อยค่ะ
ครับ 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 คือจริงๆแล้วอาชีพตำรวจนะครับก็เป็นอาชีพแรกๆของมนุษย์เลยที่ รับเงินเดือนรับค่าจ้างก็คือรับค่าจ้างในการที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยของชุมชนในสมัยโบราณก็เป็นชนเผ่าเล็กๆเป็น
ค่ะ อ่า
ในหมู่บ้านหรือเป็นมนุษย์ถ้ำก็มีอาชีพตำรวจแล้วครับ
ค่ะ
ก็ถือตะบองเนาะคอยตีคอย กำหนดขอบเขตความประพฤติความปฏิบัติของคนในสังคม
อา ค่ะ
แล้วก็บังคับการให้เป็นไปตามระเบียบของชุมชนนั้นๆ แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องมาจนปัจจุบันนะครับตำรวจเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่บังคับใช้กฎหมายนะครับแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เพื่อความสงบเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ศีลธรรมอันดีของประชาชน นะครับซึ่งแน่นอนครับอาชีพตำรวจเนี่ยทั่วโลกเลยก็จะกระทบกับการใช้สิทธิ์
ค่ะ
การใช้เสรีภาพของมนุษย์นะครับซึ่ง โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่เรียกว่าทั้งหมดนะครับโดยส่วนใหญ่เกือบทุกสังคม
ค่ะ
นะครับมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ pressure แรง
แรงกดดัน
กดดันบางๆที่ซ่อนอยู่ระหว่าง กับคนในสังคมกับตำรวจนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ในสังคมที่ ตำรวจกับประชาชนนั้นเนี่ย มีความสอดคล้อง มีความรักใคร่กลมเกลียวกันดีมีความเข้าอกเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่กันเนี่ย
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสังคมชนบทนะครับหรือไม่ก็สังคมที่
อืม
กฎระเบียบน้อยนะครับที่มีความ
ค่ะ
ผูกพันกันนะครับตำรวจกับประชาชนในสังคมมีความเป็นญาติมีความใกล้ชิดมีความเห็นอกเห็นใจรักใคร่แล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ในส่วนของสังคมที่เป็นสังคมใหญ่
อืม
นะครับในส่วนของสังคมเมืองหรือสังคมมหานคร จะมีกฎมีระเบียบต่างๆมากมาย
ค่ะ
นะครับซึ่งในหลายกรณีเนี่ย ประชาชนในสังคมหรือชาวบ้านจะไม่ค่อยรู้ ว่ามีกฎแบบนี้อยู่มีกฎแบบนั้นอยู่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในสังคมเจริญก้าวหน้ามากขึ้นกฎระเบียบต่างๆก็จะออกยิบย่อยมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่นั้นไม่ใช่แค่เพียงในประเทศไทยละครับ ประชาชนทั้งหลายก็มักจะรู้สึกว่าเอ๊ะอันนั้นก็ทำไม่ได้อันนี้ก็ทำไม่ได้
ค่ะ
ขับรถเร็วมันผิดนักหนาหรือทำไมต้องจับ
อา ค่ะ
จอดรถในที่ขาวแดงแวะลงไปซื้อของแป๊บเดียวแวะลงไปกินก๋วยเตี๋ยวไปทานข้าวแป๊บเดียวเนี่ย
ค่ะ
จำเป็นจะต้องล็อกล้อเชียวหรือจำเป็นจะต้อง
อา
เสียค่าปรับหลายหลายร้อยบาทเป็นพันบาทเชียวหรือ
อาค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นไปเช่นนั้นเองนะครับอาชีพตำรวจก็
ค่ะ
ไม่ได้เป็นที่ ชื่นชอบ
ค่ะ
ชื่นชมมากเท่าไหร่นักเป็นเรื่องปกติเพราะธรรมชาติของการบังคับใช้กฎหมายธรรมชาติของการทำงานที่กระทบต่อสิทธิและเสรีภาพข
อา ค่ะ
องประชาชนครับ
ค่ะ อย่างเงี้ยที่พี่เดฟมีพูดเรื่องของการขับรถเร็วการจอดรถบริเวณที่มีการตีเส้นขาวแดงตรงนี้เนี่ยเคยมีการพูดคุยนะคะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เรื่องของพระราชบัญญัติจราจรที่มีการบังคับใช้ใหม่ซึ่งจริงๆเนี่ยตรงนี้ก็มีประชาชนหลายๆคนที่รู้สึกว่าอาจจะถูกกระทบ
ครับ ครับ ครับ
ถึงตัวเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าถ้าหากเราปฏิบัติตามกฎระเบียบเนาะ
ครับ ครับ
ก็จะไม่ได้มีเรื่องการกระทบกระทั่งกัน
ครับ
ระหว่าง ผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วย
ครับผม
ทีนี้เนี่ยคือในเมื่อภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบางทีออกมาเป็นแง่มุมที่ไม่ดีนักทางองค์กรเนี่ยหรือว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการออก
ครับ
กฎเกณฑ์หรือว่ามีวิธีการแบบไหนที่จะพัฒนาเพื่อให้ภาพลักษณ์มันได้มีการพัฒนาหรือดูดีขึ้นไหมคะ
เมื่อสักครู่ที่กล่าวไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภาพลักษณ์โดยทั่วไป
ค่ะ
ในการทำงานโดยทั่วไปของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่ง
ค่ะ
ในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเดือน2เดือนเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องภาพลักษณ์อีกเรื่องหนึ่งขึ้นมาก็คือเรื่อง ของการประพฤติมิชอบของตำรวจ
อา
การเกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตเรื่องผิดกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเจ้าหน้าที่อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
200,000 กว่าคน นะครับ คนไม่ดีมี
ค่ะ
คนดีมีอยู่มากนะครับนึกภาพสิครับว่าคนไม่ดี
ค่ะ
หนึ่งคนเนี่ย
ค่ะ
1% คนไม่ดี 1% ของ 200,000 คนก็เท่าไหร่แล้วล่ะ 2,000 คน
อืม
แล้ว 2,000 คนก็มีเรื่องทุกเรื่องเลย
ค่ะ
มีเรื่องได้ทุกวันปีหนึ่งก็ 3-4 เคสละ
อา ค่ะ
3-4 กรณีละ 4-5 กรณีละเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในส่วนของเรื่องของที่ตำรวจประพฤติมิชอบประพฤติผิดกฎหมายเสียเองหรือเกี่ยวข้องกับอิทธิพลเกี่ยวข้องกับยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองนะครับก็เป็น
ค่ะ
หน่วยงานที่ให้ความเคร่งครัดนะครับในการปฏิบัติตาม กฎระเบียบในการลงโทษลงทัณฑ์นะครับจะเห็นว่า
ค่ะ
ในการให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับในการ พิจารณาดำเนินการทางวินัย
ค่ะ
ต่างๆนะครับพวกนี้เนี่ยเราให้ความเคร่งครัดแล้วก็เข้มงวดมากๆครับ
ค่ะก็คือว่าทางเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็จะมีเรื่องของวินัยในการบังคับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วซึ่ง
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างที่พี่เดฟได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแค่ 1%นะของจำนวนเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมด 200,000 กว่านายเนี่ยก็คือถ้าทำเรื่องเกิดขึ้นมามันก็เหมือนกับเป็นผลกระทบ
ครับ
เป็นวงกว้างกับองค์กรแล้ว
ครับแล้วมันก็จะส่ง
นะคะแล้วก็
ผลย้อนกลับไปว่าเห็นไหม
อืม
ภาพที่ฉันไม่ชอบตำรวจเนี่ย
อา
มันมีตำรวจชั่วอย่างนั้นจริงๆตำรวจเลวอย่างนั้นจริงๆ
อืม
ซึ่งอันนี้ยอมรับว่ามีอยู่ครับแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้พยายามที่จะเคร่งครัดอย่างตั้งแต่วันแรกที่ท่านได้เข้ามารับ มอบหมายหน้าที่นะครับรับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าจะเก็บกวาดนะครับทำความสะอาดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจะแก้ไขเรื่องของตำรวจทุจริตและก็ประพฤติมิชอบซึ่งแน่นอนครับก็ต้องใช้เวลาแบบเดียวกับเรากวาดบ้านนะเนาะ
ค่ะ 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 ใช่ ใช่ค่ะ
กวาดบ้านฝุ่นมันก็จะฟุ้งเป็นปกติครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะสะอาดเองครับ
ใช่ ค่ะก็ คนดูก็ต้องใจเย็นนิดนึงเพราะว่าการเก็บกวาดมันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลา
ครับ ใช้เวลาครับ
นะแล้วก็นอกจากกวาดแล้วฝุ่นมันฟุ้งเหมือนที่พี่เดฟบอกแล้วเนี่ยเรายังต้องเช็ดก่อนนะ
ใช่ครับ
กว่าจะสะอาดก็ต้องใจเย็นสักนิดนึงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทางหน่วยงานเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ไม่นิ่งนอนใจครับ
นะคะโดยท่านผบตร
ครับ
ก็มีนโยบายอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ
แล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นักการเมืองอดีตนักการเมืองหรือเซเลบริตี้ทั้งหลายที่ได้เอาเรื่องราว ไม่ดีของตำรวจทั้งหลายมาตีแผ่
ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถแจ้งมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้โดยตรงนะครับซึ่งทางผู้บังคับบัญชาระดับสูงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านจเรตำรวจแห่งชาติศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ยินดีที่จะรับเรื่องนะครับรับเรื่องร้องเรียนต่างๆแล้วก็
ค่ะ
ให้คำขอให้คำมั่นไว้ณที่นี้เลยครับว่าทุกเรื่องทุกกรณีเนี่ยก็จะ
ค่ะ
มีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับปฏิบัติอย่างเป็นธรรมนะครับเอาความจริงให้ปรากฏออกมานะครับซึ่งแน่นอนผมเองเนี่ยปัจจุบันนี้ก็เป็นรองผู้กำกับการกลุ่มงานนิติกรด้านเสริมสร้างและพัฒนาวินัยของกองวินัยนอกเหนือจากหน้าที่รองโฆษกตำรวจแห่งชาตินะครับ
อา ค่ะ
ก็ที่กองวินัยเองเนี่ยก็งานเยอะเลยครับนะครับก็ พิจารณาการลงโทษลงทัณฑ์ตำรวจที่ประพฤติผิดวินัยครับ
อ๋อ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เดฟก็จะรู้เรื่องของกฎระเบียบรู้เรื่องของวินัยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องปฏิบัติจริงๆอย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะเรื่องของการที่จะ
ครับ ครับ
ประชาชนคนไหนเนี่ยที่พบการกระทำที่ดูแล้วเนี่ยมันผิดปกติหรือว่ามิชอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจริงๆมี2ช่องทางใช่ไหมคะส่งจดหมายปิดผนึกมาที่ท่านจเรตำรวจแห่งชาติแล้วก็จะมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง
ครับ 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 ครับ
JCOM ใช่ไหมคะ
JCOM ครับทาง Online ก็ได้ทาง JCOM ครับ
ค่ะก็สามารถที่จะส่งมาได้อันนี้ให้พี่เดฟประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมทราบสักนิดนึงก็ได้ค่ะเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านไหนพบเห็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีหรือว่าผิดปกติก็จะได้ส่งเรื่องราวร้องเรียนเข้ามา
ครับสามารถส่งเรื่องราวร้องเรียนมาได้ที่ JCOM นะครับหรือที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติครับ
ตรงนี้นะคะก็ฝากคุณผู้ชมเอาไว้ด้วยเพราะว่าเราก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพราะว่าจะให้ทางหน่วยงานหรือว่าองค์กรเนี่ยทำแค่นั้นมันไม่ได้
ครับ
เราก็ต้องช่วยกันด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างตอนนี้คือพี่เดฟก็คือดูแลเกี่ยวกับเรื่องวินัยแล้วส่วนใหญ่ตำรวจท่านอื่นๆก็คือจะมีหน้าที่แตกต่างกันไปถูกต้องไหมคะ
ครับก็จะแตกต่างกันไปที่ จเรนะครับก็จะมีหน้าที่หนึ่งกองวินัยก็จะเหมือนกับ ผู้คุมประพฤติทางวินัยนะครับลงโทษลงทัณฑ์ในกรณีที่ มีเรื่องร้องเรียนทางวินัยหรือมีการพบเห็นกับข้าราชการตำรวจที่ประพฤติผิดวินัย
ค่ะ
นะครับซึ่ง ก็ ทางกองวินัยในปัจจุบันนี้ก็ได้เร่งรัดนะครับ
ค่ะ
ได้เร่งรัดแล้วก็เรื่องวินัยต่างๆของตำรวจก็ออกไปเยอะนะครับที่ถูกกลั่นแกล้งร้องเรียนเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งก็มีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะ เพราะว่าบางครั้งตำรวจเวลาเคร่งครัดในการปฏิบัติหน้าที่แน่นอนครับมันก็กระทบกับคนไม่ดีบ้าง
ค่ะ
นะครับก็จะถูกกลั่นแกล้งร้องเรียนว่าตำรวจใส่ความตำรวจอย่างนั้นใส่ความตำรวจอย่างนี้
อืม
นะครับเรื่องพวกนี้ก็มีอยู่ครับมีอยู่ซึ่ง ก็ต้อง ขอถือโอกาสนี้ต้องให้กำลังใจตำรวจ
ค่ะ
นะครับคือตำรวจไม่ดีมีตำรวจดีมีมากกว่าเยอะนะครับเราก็ต้องช่วยกันนะครับเพราะตำรวจเองนั้นเนี่ยเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ขอเล่าคำพังเพยฝรั่ง
อาค่ะ
นะครับเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยเหมือน sheep dog ภาษาอังกฤษเรียกว่า sheep dog สุนัขเฝ้าแกะ
อา
นะครับสุนัขที่เฝ้าฝูงแกะ
อา
เฝ้าฝูงแกะจากสัตว์ป่าจากเสือดาวจากหมาจิ้งจอกจากหมาป่าที่จะคอยมาขยุ่ม
ค่ะ อืม
คราวนี้เนี่ยฝรั่งเขามองว่าพวกอาชญากรนะครับพวกผู้ร้าย
ค่ะ
ก็เป็นเหมือนกับพวกเสือดาวพวกหมาป่าพวกหมาจิ้งจอกที่
อา ค่ะ
จะคอยมากัดลูกแกะมาลากเอาลูกแกะตัวเล็กๆไปกิน
อา
นะครับเพราะฉะนั้น หมาเฝ้าฝูงแกะเนี่ยแกะจะไม่ชอบเลย
อืม
เพราะว่าจะคอยงับให้อยู่ในแถวให้ไม่หลุดไปในป่า
อา
ให้อยู่แต่ในบริเวณที่ปลอดภัย
ค่ะ
แกะก็จะเกลียดแกะก็จะไม่ชอบนะครับแล้วก็ จนกระทั่งมีอันตรายเท่านั้น
อืม
จนกระทั่งมีอันตรายเท่านั้นฝูงแกะก็ถึงได้คิดว่าจริงๆหมาเลี้ยงแกะก็มีประโยชน์
สามารถช่วยเหลือได้
นะครับ สามารถช่วยเหลือได้ครับ
ในยามที่แกะต้องการความช่วยเหลือ
ครับ
เนาะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ขอส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะว่าจะบอกว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีหลากหลายหน่วยแล้วก็ต้องบอกว่าการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยค่อนข้างที่จะยากลำบากนะคะอย่างเช่นบางทีเนี่ยอย่างตำรวจตระเวนชายแดนแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ลำบากนะคะนันเคยเห็นตามภาพข่าวเนี่ยบางที บ้านที่นั่งทานข้าวของที่บางทีเนี่ยจะส่งลำเลียงไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะถ้าอยู่แบบบางทีตามแนวชายแดนแบบเนี้ยค่ะ
ครับใช่
นะก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทุกๆท่านทุกๆนายเลยก็เหมือนที่พี่เดฟบอกแหละ
ครับ
ในดีก็มีเสีย
ในเสียก็มีดี
ในเสียก็มีดี
ครับ
ทีนี้ ทราบมาว่ามีสโลแกนน่ารักน่ารักจากท่านโฆษกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
เป็น
สโลแกนก็คือไม่รักไม่ว่าด่าได้ไม่เป็นไรเดือดร้อนมีภัยเรียกใช้ตำรวจครับ
โอ้น่ารักจริงๆอันนี้ ไม่รักไม่ว่า
ก็ ครับเพราะว่าไม่รักเป็นเรื่องปกตินะครับอยากให้รักเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าไม่รักก็ไม่เป็นไรไม่ชอบด่ามาเลยครับเราก็จะน้อมรับนะครับถ้าเป็นไปตามที่ด่าเป็นไปตามที่ตำหนิเราก็พร้อมที่จะแก้ไขนะครับถ้า จะไม่ใช่เราก็ พยายามชี้แจง
ค่ะ
นะครับแล้วแต่ว่าก็ไม่โต้ตอบเราชี้แจงให้ทราบว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เดือดร้อนเมื่อไหร่ที่มีภัยขอให้เรียกใช้ตำรวจครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้เราก็คุยกันไปในเรื่องของภาพลักษณ์ในวงกว้างๆนะคะทีนี้เนี่ยอยากจะถามพี่เดฟสักนิดนึงในเรื่องของการแก้ไขในส่วนของภาพลักษณ์ของตำรวจให้กลับมาเรียกได้ว่าดีขึ้นดูดีในสายตาประชาชนแบบนี้จะต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ขออนุญาตเรียนว่าภาพลักษณ์เนี่ยไม่ใช่ทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับ เพื่อนๆที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะอาจจะงงว่าเอ๊ะภาพลักษณ์ไม่ใช่ทุกอย่างแต่ภาพลักษณ์มีอิทธิพลเหนือทุกอย่าง
อืม
นะครับคือ ทองคำให้เห็นเป็นทองคำถ้าเห็นเป็นผ้าคีริ้วที่ห่ออยู่มันก็ไม่ดี
อา ค่ะ
ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่า เป็นทองคำที่ห่อผ้าคีริ้วมันก็ไม่ดีเหมือนกัน
อืม
นะครับสิ่งที่เราจะต้องทำในการพัฒนาปรับปรุงภาพลักษณ์ของตำรวจ ที่เรากำลังทำอยู่นั้นเนี่ยคือทำให้มัน ปรับปรุงในเนื้อหาครับ
ค่ะ
ปรับปรุงในเนื้อแท้ของงานตำรวจ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานป้องกันงานปราบปรามอาชญากรรมงานป้องกันอาชญากรรม นะครับการบริหารจัดการองค์กรนะครับ
ค่ะ
การขับเคลื่อน
อืม
งานองค์กร แล้วก็ ภาพลักษณ์เนี่ยก็คือความเข้าใจของสังคมที่มีต่อตำรวจ
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่า ประชาชนหรือสังคมมีความเข้าใจในเนื้อแท้ของงานในตำรวจแล้วเนี่ยนะครับมันจะสามารถสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันงานในหน้าที่ของกันและกันได้เป็นอย่างดีนะครับก็คือ
ค่ะ อืม
ขออนุญาตมองว่า มันก็คือการปรับความเข้าใจ
ค่ะ
นะครับปรับความเข้าใจว่าตำรวจนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับประชาชนนะครับตำรวจกับประชาชนนั้นเป็นเนื้อเดียวกัน
อา
เป็นส่วนเดียวกันของสังคม
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าตำรวจเข้มแข็ง สังคมก็สามารถที่จะดำเนินไปอาชญากรรมน้อยการต้มตุ๋นฉ้อโกงหลอกลวงปล้นจี้น้อยสังคมก็สงบสุข
อา
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการสร้างภาพลักษณ์เพื่อให้ไปถึงอุดมคติหรือเป้าหมายตรงนั้นเนี่ยนะครับขออนุญาต นำเรียนว่าเรื่องของการปรับความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นงานก็จะตกหนักอยู่กับงานประชาสัมพันธ์
ค่ะ อา
และงานมวลชนสัมพันธ์ของตำรวจนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยเราเองก็พยายามอย่างเต็มที่ภายใต้ข้อจำกัดมากมาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผลลัพธ์มันอาจจะไม่เป็นไปตามที่ประชาชนคาดหวัง
อา
แต่เชื่อนะครับว่าเราเองก็ไม่ได้พอใจ เท่าไรนักกับ การทำความเข้าใจกับประชาชนเราเองก็พยายามครับบางครั้ง แต่ในกระแสของ การตำหนิติติงตำรวจกระแสของการ หาคะแนนนิยมทางการเมือง
อืม
หรือหาเรตติ้ง
อืม
ไม่ได้โทษนะครับแต่ว่า ต้องยอมรับว่ามันมีกระแสเหล่านี้จริง
ค่ะ
มันมีทั้งเรื่องจริงเรื่องเท็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคโซเชียลมีเดียที่มีอะไรสักหน่อยหนึ่งมันก็กลายเป็น
เป็นกระแส
ไวรัลเป็นกระแสได้ในพริบตาอยู่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเองก็ พยายามครับได้ผล ในระดับหนึ่งครับแต่ว่ายังไม่เป็นผลเลิศเท่าไหร่นักนะครับก็ต้องพยายามต่อไปไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ
จัดการมวลชนสัมพันธ์ในด้านต่างๆในการเสริมสร้างให้ความรู้นะครับกับประชาชนไม่ว่าในเรื่องของการป้องกันภัยไม่ว่าในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันยาเสพติดหรือการแจ้งเบาะเครือข่ายแหล่งข่าวสายข่าวในการแจ้งเบาะแสต่างๆนะครับก็
ค่ะ
เราคงยังต้องทำต่อไปครับแล้วก็ในยุคนี้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้การ บัญชาการการควบคุมกำกับดูแลของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านก็มอบนโยบายให้ทางกองงานโฆษกทางทีมโฆษกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ปฏิบัติหน้าที่นี้อย่างเต็มที่เลย นะครับ
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของงานประชาสัมพันธ์เนี่ยก็จะตกอยู่ที่ทีมงานโฆษกอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ครับมี
แล้วหลักๆที่พี่เดฟจะต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนได้รับทราบเนี่ยตอนเนี้ยต้องทำอะไรบ้างคะ
ครับ ในกิจกรรมของตำรวจนะครับในกิจกรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือนโยบายของผู้บังคับบัญชานะครับในการแถลงข่าวก็จะช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นผู้สนับสนุนท่านโฆษกกับท่านรองโฆษก พันตำรวจโทหญิงนพวรรณ ปัญญานะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นรองโฆษกด้วยกันอีกท่านหนึ่งก็ มีแถลงข่าวมีการแถลงข่าวมีการแจ้งเตือนประชาชนถึงแนวโน้มอาชญากรรมและวิธีปฏิบัติต่างๆอยู่เรื่อยๆนะครับก็พยายามที่จะทำขึ้น
ค่ะ
ให้บ่อย นะครับแล้วก็ให้ทันท่วงทีต่ออาชญากรรมหรือแนวโน้มของอาชญากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
อืม ค่ะจริงๆเนี่ยเวลาที่ดู เรื่องของการแถลงข่าวก็จะเห็นพี่เดฟนะนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วก็ช่วยกันนะคะกับท่านโฆษกนะคะมีการแถลงข่าวจริงๆในแต่ละข่าวคราวเนี่ยก็จะต้อง
ครับ
เรื่องเนี่ย จะมาถึงทางพี่เดฟตลอดไหมคะหรือว่าจะเป็นเฉพาะบางเคสบางเรื่องที่เราจะต้องออกไปช่วย
เรื่องของความเป็นไปของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจริงๆไม่ใช่มีแค่ท่านโฆษกพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองนะครับ
ค่ะ
หรือรองโฆษกคือกับผมและก็ท่านพันตำรวจโทหญิงนพวรรณปัญญาเท่านั้นนะครับคือจะมีทีมงานโฆษกกองงานโฆษกซึ่งทำงานกันอยู่
ค่ะ
24 ชั่วโมงครับ
อ
อีกปืระมาณ
ม
20 กว่าท่านนะครับตรงนี้ก็จะสกรีนข่าว นะครับมีข่าวใดๆไม่ว่าจะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบของตำรวจเราก็
ค่ะ
จะเอาเข้ามารวบรวมกันแล้วก็ บริหารจัดการข่าวนะว่าข่าวไหนจะแถลงข่าวไหนจะไม่แถลง ข่าวไหนจะ ต้องสืบเสาะความจริงให้ปรากฏ
อืม
นะครับก็จะมีคณะทำงานประมาณเกือบ20ท่าน
ต้องบอกว่าทำงานหนักมากๆเลยนะคะ
ทำงานกันหนักครับ
ทำงานหนักมากแล้วก็คณะที่ร่วมกันทำงานเนี่ยคือจริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องบอกว่าทุกที่เนี่ยก็จะต้องทำงานกันตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงเนาะไม่ว่าจะที่ใกล้ชิดกับประชาชนที่สุดตามสถานีตำรวจต่างๆก็จะต้องมีการเข้าเวรนะคะเข้ากะกันอยู่แล้วก็ต้องทำงานตลอด
ครับ ครับ
24 ชั่วโมงแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่พี่เดฟมีพูดกับคุณผู้ชมไปก็คือบอกว่าจริงๆตำรวจเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเป็น คนที่ใกล้ชิดคือเรียกได้ว่าอยู่ใกล้ชิดแล้วก็เหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกันกับประชาชนเลยก็ว่าได้ซึ่งจริงๆเนี่ยจะสังเกตได้จากรูปปั้นนะที่เป็นสัญลักษณ์นะจะเป็นรูปเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็มีการ
อุ
อุ้ม้
มเด็กจูงเด็กครับ
เนี่ยค่ะก็คือจริงๆสัญลักษณ์เนี่ยก็คือบ่งบอกแล้วนะ
ครับ
ถึงภาพลักษณ์ของตำรวจที่จริงๆตำรวจเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนแล้วก็คอยช่วยเหลือในเวลาที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนแล้วก็เหมือนกับสโลแกนของท่านโฆษกด้วย
ครับ ครับ
ไม่รักไม่ว่า
ด่าได้ไม่เป็นไรเดือดร้อนมีภัยเรียกใช้ตำรวจนะครับ
นั่นแหละค่ะก็ฝากคุณผู้ชมไว้เพราะว่าจริงๆเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดกับตัวเราเองญาติพี่น้องลูกหลานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เวลาเรามีเรื่องเดือดร้อนเราก็ต้องพึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อภาพลักษณ์ของตำรวจออกมาในแนวที่อาจจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควรหรือว่าติดลบเนี่ยนะคะคือจริงๆอยากจะถามพี่เดฟว่าเวลาที่เราออกไปข้างนอกเราคือหนึ่งในเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
มีแรงกดดันหรือว่าเจอแรงกดดันจากคนข้างนอกบ้างไหมคะแล้วพี่เดฟมีวิธีจัดการกับเรื่องแบบนี้ยังไงบ้าง
มีครับมีเยอะเลยหลายครั้งนะครับตลอด อายุราชการ 20 ปีนะครับไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมานานละนะครับก็อย่างบางครั้งไป ทานร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับก็
ค่ะ
ถอดเครื่องแบบออกนะครับแล้วก็สวมเสื้อแต่กางเกงสีกากีคนก็ยังเห็น
อ่า
ก็ยังรู้ว่าเป็นตำรวจก็ไปทานข้าวหลายครั้งเจ้าของร้านเขาก็ไม่ให้การต้อนรับ
อุ๊ยจริงเหรอคะ
แล้วก็ ฉันไม่ชอบตำรวจ
โอ
พูดตากระโชกใส่ก๋วยเตี๋ยวมาวางกระแทกแรงๆก็รู้ละว่าเขาคงมีประสบการณ์ที่ไม่ดี
้ ที่ไม่ดี
ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ ทุกวันนี้กลายเป็นร้านประจำ และทุกวันนี้กลายเป็นร้านที่เขา ให้ปริมาณเป็นพิเศษ
อ๋อ
ค่ำมืดดึกดื่นเวลาเราไปก็ว่าไงท่านรองเหนื่อยไหมเบียร์สักแก้วไหมเลิกงานหรือยัง
อา
แบบนั้นนะครับซึ่งมัน
ค่ะ
กว่าจะถึงตรงนั้นได้ก็ข้อแรกเลยหลังจากกระแทกจานใส่ครั้งแรกผมก็ ต้องรีบตระหนักละว่า มันมีปัญหาทางทัศนคติเกิดขึ้น
อา
ซึ่งเชื่อว่าในหลายๆกรณีนะครับแล้วก็โดยทั่วไปก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นักก็คงจะมีอยู่เหมือนกัน รักตำรวจมีไหมก็มีเหมือนกันแต่ว่าถ้าเวลาเขาไม่รักตำรวจเราจะทำอย่างไรเราจะสิ่งแรกที่เราจะต้องบริหารจัดการคือตัวเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเองในที่นี้หมายถึงว่าเราจะ ถ้าคิดว่าบริหารจัดการไม่ได้ก็เดินหนีไปเสีย
อา
นะครับแล้วก็ถ้าคิดว่าบริหารจัดการได้ก็ลองเอาน้ำเย็นเข้ารูปลอง
อืม
พูดคุยสอบถาม นะครับไอ้ความเป็นมิตรมันอาจจะต้องใช้เวลาบ้างอะไรบ้างซึ่งจริงๆจะคาดหวังให้เฉพาะฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือสารนิเทศหรือกองงานโฆษกทำแต่อย่างเดียวก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ของเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกคน
ค่ะ
นะครับที่จะค่อยๆช่วยกันปรับปรุงทัศนคติของประชาชนที่มีต่อตำรวจเราก็คนชาวบ้านเขาว่าคนตำรวจเราก็คนอีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพที่ควรจะต้องดูแล
อืม อา ค่ะ
เขานะครับถ้าเขาไม่ปฏิเสธเนี่ยทำอย่างไรจะเอาชนะใจเขาได้
อืม
นะครับ อย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจตามโรงพักอันนั้นงานหนักครับน่าเห็นใจ
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณงานเยอะความวุ่นวายเยอะมากข้อจำกัดในการทำงานเยอะ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าในหลายๆโรงพักนะครับก็ยังได้รับความนิยมของประชาชนเหมือนกันว่าดูแลดีนะ เอาน้ำเย็นให้กับชาวบ้านทานแค่นั้นนะฮะน้ำเย็นแก้วเดียว
ค่ะ
ชาวบ้านประชาชนผู้ติดต่อราชการก็รู้สึกดีใจละ
อา
ไม่มีน้ำเย็นรอยยิ้มก็พอครับรอยยิ้มพูดคุยอย่างสุภาพนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของมิตรจิตมิตรใจ
ค่ะ
นะครับในสังคมไทยของเราเป็นสังคมของความอบอ้อมอารีนะครับถ้า มีแรงต้านแรงปะทะขึ้นมาสักหน่อย
อืม
เอาความจริงใจ
ค่ะ
เข้าไปจับเอาความ
ค่ะ
เอาอุดมคติของตำรวจนะครับที่ว่าเคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชน
อา ค่ะ
อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากในลาภผล
อืม
ดำรงตนในยุติธรรมกระทำการด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตนะครับ ก็เป็นอุดมคติของตำรวจเป็นสิ่งที่ทำให้ตำรวจเราระลึกถึงเสมอนะครับซึ่งถ้าบางครั้งเราไม่ทันอารมณ์ผลลบมันก็จะเกิด
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ถ้าเราทันอารมณ์เราทันสติของเราว่าเอ้ยเริ่มแบบ แรงปะทะเริ่มเยอะละเริ่ม บริหารจัดการอารมณ์ของประชาชนหรืออารมณ์ของชาวบ้านไม่ได้ ถอยออกไปเสียฉากออกไปเสีย
อืม
บริหารจัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆไปเอาน้ำเย็นเข้าลูบค
อื่ม
อยๆชี้แจง นะครับผมเชื่อว่า
ค่ะ
สังคมไทยเป็นสังคมที่คุยง่ายพูดได้
ค่ะ
มีความปรองดองนะครับอยู่ในที
อา
พร้อมที่จะ สมานฉันท์แล้วก็ก้าวข้ามปัญหาแต่ว่า ก็เป็น เราจะทำงานง่ายขึ้นนะถ้าประชาชนถ้าชาวบ้าน มองเราอยู่ฝั่งเดียวกันกับเขาไม่ใช่ฝั่งตรงข้าม
อา
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องบอกว่าชัดเจนมากๆนะคะในเรื่องของภาพลักษณ์ทั่วๆไปของเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมถึงนะคะว่าเราจะมีการแก้ไขแบบไหนนะคะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกลับมาใกล้ชิดกับประชาชนซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่ตำรวจอย่างเดียวนะคะก็ต้องอยู่ที่ประชาชนด้วยต้องไปด้วยกันต้องไปคู่กันนะคะอันไหนที่คิดว่ามันไปไม่ได้ก็ถอยออกมาก่อนคนละก้าวแล้วก็ค่อยมาปรับจูนกันใหม่นะคะซึ่งวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะพันตำรวจโทธเทพไชยชาญบุตรค่ะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะขอบคุณพี่เดฟมากนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดเปิดมาเจอช่วงท้ายรายการนะคะติดตามรายการย้อนหลังของเราได้ค่ะผ่านทาง YouTube Channel Police TV by uci media นะคะก็เข้าไปเปิดดูรายการของเราย้อนหลังได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วแนนพร้อมกับพี่เดฟนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ